อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย หรือปีม้า ธาตุกำเนิดคือธาตุไฟ คนเกิดปีมะเมีย ปีม้า ผู้ที่เกิดในปีพศ สองสี่หกหนึ่ง สองสี่เจ็ดสาม สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสามสาม สองห้าสี่ห้า สองห้าห้าเจ็ด อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมีย ไลฟ์สไตล์ของคนปีมะเมียเป็นหนุ่มสาวสังคม มีความจงรักภักดีโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูง มีเพื่อนมาก แต่คนที่รู้ใจคุณนั้นมีน้อยคนนับหัวได้ คุณมีหัวการค้า ช่างคิดช่างฝัน เก่งรอบตัว ไม่ชอบวางแผนทำอะไรล่วงหน้า แต่รอสิ่งใหม่ๆให้ผ่านเข้ามาในชีวิตมากกว่า คุณทำงานอะไรก็สำเร็จ และโน้มน้าวใจคนเก่ง เวลาที่คุณตั้งเป้าจะทำอะไร คุณจะมีไอเดียเหลือล้น และมีพลังเหลือหลายพอที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณ แต่คุณดันมีขีดความอดทนจำกัด แถมกลัวความล้มเหลวจนเป็นคนวิตกจริต พอเจอปัญหาอะไร แทนที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ คุณกลับเปลี่ยนแผนใหม่ แล้วไปทุ่มเทพลังกับเรื่องใหม่แทน ม้าสง่างามแต่ภายนอก ภายในใจลึกๆแล้วจิตใจไม่มั่นคง ต้องการให้ผู้คนยอมรับและชื่นชม คุณอารมณ์ร้อนและทะเยอทะยาน จนทำให้คนรอบข้างขวัญกระเจิง แถมยังขี้ตื่น คุมสติไม่ค่อยได้เวลามีอะไรเกิดขึ้น ม้าตกหลุมรักง่าย แค่เห็นหน้าหรือรอยยิ้มก็ทำให้คนปีม้าเคลิ้มได้แล้ว นิสัยแบบนี้มีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องการประคับประคองชีวิตคู่ให้เป็นสุข ก็แค่คุณไม่เข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของอีกฝ่าย เรื่องการเลือกคู่ครองก็เหมือนกัน ควรเลือกคนที่เข้าใจคุณและให้อิสระคุณได้เป็นตัวของตัวเอง ปีม้าเป็นธาตุไฟ เกี่ยวข้องกับหัวใจ ลำไส้เล็ก ลิ้น และระบบชีพจร ถ้ามีความสุขในชีวิตและได้กินอาหารขมๆ สุขภาพจะดี ม้าเดินถนน สำหรับผู้ที่เกิดปีพศ สองสี่สี่เก้า และพศสองห้าศูนย์เก้า คุณรู้ว่าตัวเองชอบอะไร คุณมักไปถึงเป้าหมาย แต่กว่าจะถึงเป้าหมายก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก พอผิดหวังทีไรก็ชดเชยด้วยการเดินทางเก็บประสบการณ์ ซึ่งจะมีผลดีต่อชีวิตในวันหน้า คุณทุ่มเททำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มีคนชื่นชมว่าเป็นคนทำงานละเอียดรอบคอบ มีดวงทำงานที่ต้องใช้ทักษะของมือ โดยเฉพาะงานฝีมือที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จับงานด้านนี้ไว้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็ว แรกๆก็อาจได้ค่าตอบแทนน้อย แต่รายได้จะมากขึ้นตามอายุ อย่าไปกังวลกับอนาคตมาก คุณฐานะดี แม้ไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ก็ไม่มีปัญหาเงินขาดมือ หลายคนเป็นคนรักสนุกไม่ผูกพัน จึงไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มีพันธะมากๆ ควรคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนทำสิ่งใด จะพูดจะทำก็อย่าหุนหันพลันแล่น เพราะจะทำให้เสียชื่อเสียงและชีวิตยุ่งยากในอนาคต ม้าในรั้ว สำหรับผู้ที่เกิดปีพศ สองสี่หกหนึ่ง และพศสองห้าสองหนึ่ง เป็นม้าที่ถูกกระชับพื้นที่ เชื่อง และอยู่ในกรอบ ไม่ได้ทำอะไรตามใจ แต่ก็ไม่เสียหายอะไร คุณเป็นคนโชคดีที่รุ่งเรืองได้ทุกสถานการณ์ เวลาจะเป็นตัวบ่มเพาะให้คุณสมบัติข้อนี้โดดเด่นยิ่งขึ้น ควรอดทนกับสิ่งแวดล้อมที่คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในของดีที่คุณมีอยู่ คือความจงรักภักดี ความเพียรพยายาม ชอบผจญภัย และเป็นมิตร ชีวิตคุณจะรื่นรมย์สมฤดี คุณเป็นคนใจดีแต่ก็ขี้หงุดหงิดรำคาญ ชอบทำแต่สิ่งดีๆ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ใครๆก็รักคุณ คุณอาจจะมีปัญหาครอบครัวที่หนักหนาสาหัส ความสัมพันธ์กับพี่น้องไม่ค่อยราบรื่น แต่ก็ควรสุภาพและให้เกียรติกันหรืออยู่ห่างๆกันบ้างจะดีกว่า บางครั้งก็ขัดสนจนทำให้รู้สึกว่าโชคไม่เคยเข้าข้าง ให้อดทนไว้ และพยายามมองหาโอกาส เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบเส้นทางที่ทำให้เติบโต บั้นปลายจะสุขสบายและได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไว้ ม้าในห้องโถง เกิดระหว่างพศ สองสี่เจ็ดสาม และพศสองห้าสามสาม เป็นม้าอยู่แปลกที่ ทำงานหนัก และชีวิตยุ่งยากเกินความเป็นม้า ดวงคุณเลยต้องทำงานหนักมากเกินจำเป็น คุณเป็นตัวของตัวเอง โอบอ้อมอารี แต่มักพูดจาหรือทำอะไรแบบไม่ค่อยไตร่ตรอง ก็ธรรมชาติของคุณเป็นคนตรงไปตรงมาตั้งแต่เกิด พยายามจำกัดความเร็วของการตัดสินใจในเวลาหงุดหงิด หรือเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าคุมเกมได้ เวลามีเรื่องวุ่นๆ ความซื่อสัตย์และความมีหัวพลิกแพลงจะทำให้คุณแซงหน้าเพื่อนๆไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีและก้าวหน้าในชีวิต คุณไม่มีปัญหาในเรื่องการหางานทำ แต่อาจตกงานได้ถ้าเป็นคนเจ้าอารมณ์ และมีวาจาที่เสียดสีผู้อื่น คุณกับคนรักจะมีเรื่องหึงหวง ควรปล่อยวาง มิฉะนั้นความสัมพันธ์อาจสั่นคลอนได้ คุณก็ซื่อสัตย์อยู่หรอก แต่ควรหาช่วงเวลาอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นของขวัญให้กับชีวิตคู่ และสร้างครอบครัวให้มีความสุข ม้าในสนามรบ สำหรับผู้ที่เกิดพศ สองสี่แปดห้า และพศ สองห้าสี่ห้า คุณเป็นคนที่จงรักภักดี แต่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แถมโหด เพราะมีแรงผลักดันอยู่ข้างใน คุณต้องการทำตัวให้พอเหมาะพอดีถึงจะมีความสุข ไม่งั้นชีวิตคงวุ่นวาย ตอนเด็กๆ คุณรู้สึกว่าผู้ใหญ่บังคับใจให้ทำต้องทำตามคำสั่ง คุณไม่ชอบเลย แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ เหมือนม้าที่คึกที่ต้องทำตามคำสั่งเสมอ ถ้าวันหนึ่งคนในครอบครัวไม่ได้ดั่งใจคุณ หรือทำให้คุณผิดหวัง ก็จงใช้ความเมตตากับเขา ช่วงชีวิตของการทำงาน คุณอาจได้เงินน้อย หรือถูกดองเค็มไม่ได้เลื่อนขั้น อย่าสิ้นหวังและล้มเลิกกลางคัน งานที่คุณทำต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน คุณจะได้รับรางวัลจากการทำงานหนักไม่รู้เนื้อรู้ตัว ช่วงบั้นปลายชีวิต คุณจะมีเงินเหลือใช้ และเป็นคนมีชื่อเสียง ความร่ำรวยมั่งคั่งจะมาหาเมื่อคุณลดความคาดหวังในเรื่องนี้ลง คุณควรใช้เวลาทบทวน และระลึกถึงบทเรียนอันมีคุณค่ากับตัวเอง เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคต ม้าในเมฆหมอก สำหรับผู้ที่เกิดพศ สองสี่เก้าเจ็ด และพศ สองห้าห้าเจ็ด ม้าในเมฆหมอกกระโจนสูงกว่าใครๆ แสดงให้เห็นว่าชีวิตรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ คนที่เป็นม้าในเมฆหมอกจะได้ข้อดีของม้ามาคือ ขยันขันแข็ง มุ่งมั่นจงรักภักดี ก็พอไปทดแทนข้อเสียได้ เช่น ไม่อดทน อารมณ์ร้อน วู่วาม ถ้าควบคุมข้อเสียของตัวเองได้ ชีวิตก็จะมีความสุข คุณมีโชคดีเรื่องงาน ในช่วงต้นของการทำงาน คนที่มีอำนาจจะสนับสนุนให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะเขาเห็นว่าคุณมีความซื่อสัตย์จงรักภักดี คุณพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น คุณจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ส่วนในช่วงบั้นปลายของชีวิต จะมีเพื่อนแท้มากมายที่พาความสุขสงบมาสู่ชีวิตคุณ